I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
นะครับ MrHotsia วันนี้พามากินลาบอาข่า
I thought I would never be fine.
อยู่ที่ร้านอาข่าคอทเทจจังหวัดเชียงรายนะครับ
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ที่ท่านเห็นนี่คือวัดห้วยปลากั้งนะครับ สามารถมองเห็นจากอาข่าคอทเทจผมอยู่ที่อาข่าคอทเทจฮะเป็นคงมีหลายช่องมาถ่ายไปแล้วนะฮะ แต่วันนี้ผมจะมากินลาบครับเป็นร้านประจำที่ผมชอบพาเพื่อนๆมาเวลาที่มีใครมาเที่ยวเชียงรายนะครับ เพราะว่าวิวมันสวยแล้วก็อาหารก็อร่อยด้วยนะครับ ตรงนี้เขาจะมีที่นั่งเล่นเป็นแบบชิลๆนะฮะ แล้วก็มีแขวนไม้ เป็นที่ระลึกในการเดินทางมาเที่ยวที่เชียงราย นี่เป็นโซนของครัวนะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็อาหารที่นี่ก็มีเป็นชุดเลยครับ อาหารครัวก็ดูสะอาดฮะนี่ชุดอย่างนี้ครับ มีข้าวห่อ มีนานาผัก แล้วก็ครัวเขาสะอาดสะอ้านนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวมาดูอาหารกันดีกว่าครับ มาแล้วครับ แนะนำอาหารนิดนึงครับ
เอาเอื้อมมาเอาเลย
อย่างแรกนี่คือผักดองนะ เป็นอาหาร
แกะให้ไหม
แกอะไรจ้ะ อาหารอาข่านะฮะ เป็นผัดดองเข้าไปผัดอร่อยครับ เมื่อก่อนเราไปกินอาหารอยู่นาน
นี่คือข้าวเหนียว
นี่แล้วเวลาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเลย
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าดอย
เขาจะเป็นคล้ายๆข้าวที่มันกึ่งเหนียวเหนียวนะฮะ เขาจะเสิร์ฟมาอยู่ในใบตองแบบนี้นะครับ น่ากินมากครับ แล้วก็วันนี้ที่ผมแนะนำคือลาบอาข่านะ ลาบอาข่าก็เป็นลาบนี่แหละ แต่ว่าเขาทำในสูตรของ ชาวพื้นเมืองของเขานะครับ แล้วก็ในชุดของลาบอาข่าเนี่ยก็จะมีน้ำพริก ถั่ว
มะเขือส้มมะเขือส้ม
ลิสง นะ น้ำพริกถั่วลิสงนะครับพริกพริกถั่วคั่วเออไม่ใช่ถั่วลิสงพริกถั่วคั่ว
ถั่วลิสง พริกถั่วคั่วอันนี้อันอันแดงๆนี่ของแม่นี่นี่พริกถั่วคั่ว
เอาล่ะ เอาพริกถั่วคั่วอยู่นู่น พริกถั่วคั่วฮะแล้วก็พริกถั่วลิสงน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็มีหมูย่างนะ แล้วก็ที่ ขาดไม่ได้ที่ผมแนะนำนะอันนี้คือ หอมชู คือหอมชูเนี่ยผมได้ไปกินครั้งแรกเนี่ย ก็ตอนไปที่ดอยช้างนะแล้วก็เขาทำไข่เจียวหอมชู ผมก็เลยรู้ว่าเออหอมชูมันอร่อยนะฮะ แนะนำที่ครับตอนนี้ผมมากับนาลีผมมานะครับตอนนี้กำลังจะเปิดช่องของ เอ่อ ฮอสเซีย
บ่บ่ได้เปิดช่อง
แฟมิลี่เปลี่ยน
เอาช่องเก่าที่มีอยู่แล้ว
เอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนช่อง จากฮอสเซียเอ้ยจากนางนาลีพรหมาเป็นฮอสเซียแฟมิลี่นะครับนี่ครับน้องมะนาวครับลูกของพ่อหลวงโลดคนที่ใส่เสื้ออะไรนะ เชลซีใช่ไหม
อาร์เซนอล
อาร์เซนอล อันนี้เรากินกระช้อนแล้วกันฮะ โอเคครับผมจะกินกระช้อนฮะ จริงๆแล้วลาบนี่เขาเขากินยังไงล่ะนี่เขากินแบบเอาข้าวเหนียวจิ้มเหรอ
อืม ตักกินนะใส่ข้าวกิน
ตักกินนะ ชิมลาบก่อนครับ ลาบ
หมูย่างกับกับแจ่วมะเขือส้มเหมาะเหมาะ
นี่ครับรู้สึกว่า เขาจะ มีการเปลี่ยนแม่ครัวหรือเปล่าให้แล้วผมกินเนี่ย ไอ้ ลาบเนี่ยมันก็จะสีมันจะค้ำมากกว่านี้นะตอนนี้ก็สีก็จะ ออก จางลงนิดนึงฮะ อืมแต่อร่อยเหมือนเดิม อร่อย
อืม
อร่อยครับอร่อยจริง
อร่อยมาก
อืม อร่อยมาก ครับแล้วก็กินข้าวตามไปอย่างนี้ฮะ ขอขอชิมนี่อีกอย่างอันนี้เป็น
อืมก็เอาผักกลับมา
อย่างไรฮะ อืม ผักมันต้องกินกับลาบ
กินกับร้านมันหวาน
ลาบคนครับ
อืม
อืมอร่อย อืมข้าวข้าวอย่างนี้เขา เขา ไม่กินข้าวเหนียวนะเลยนะ อืม
ค่อยค่อยก็ปลูกนะปีที่แล้วแต่ว่า
อืม
ไก่ไปกินหมดบ่ได้
เนาะ
บ่ได้เข้า
นี่คือข้าวอะไรน้ำหน้าออกเป็น
เข้าเข้าเข้าดอยเข้าเจ้าดอย
ห่อผักผักนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวปี อ่าปีนี้จะปลูกอีก
น่ากินครับ อืม ตะเกียบอืมตะเกียบ อืมผมใช้ผิดพลาดด้านไปแล้วครับ ชอบใช้เอาด้านด้านนี้ไป ของชอบผมเลยครับ อือหือ เนี่ยผักกาดดองนี่คะน้าเฮ้ยผักอะไร
ผักกาดดอง
ผักกาดโอ้โหน่ากินมากครับ มันจะมีรสเปรี้ยวๆแล้วก็ เผ็ดด้วยพริกแห้งนะฮะ อืม โดน
อันที่ค่อยมักที่หนึ่งนะ
อร่อยมาก
ค่อยมักยำผักที่หนึ่ง แล้วก็มักแจ่วมะเขือส้มที่สองเอ้ยก่อนพริกขั่วลิสงที่สอง
อืม อืม
ลาบที่สาม
อร่อยมาก กินข้าวข้าวเหนียว ข้าวสวยที่คล้ายข้าวเหนียว ก็ดูวิวด้วยครับ โอเค หอมชู รากหอมชู นี่ครับ
ลองชิมผักนี้หนาวผักในบานเมลีมี
อืม
ฟองต้นมะม่วง
อร่อย
ก็ชิมแต่ผักนี้บ้านเรามีใต้ต้นมะม่วง
ผักอะไร
มะฮู เผื่อเจ้าชอบเด็กมากินบ่อยๆ
บ้านไหนมีบ้านเชียงของ
เชียงรายเชียงรายเพื่อปลูกไว้ งามงาม
ผักอะไร
โอ้โห
มีหนามด้วยเหรอ ผักหนาม อืมอร่อย ลำหนึ่งจะให้คะแนนเป็นลาบอยู่ครับ อร่อยจริงครับลาบ แล้วก็จะให้ดีครับ แนะนำมากให้กินโดนตับแบบนี้ แล้วก็หนังอย่างนี้ฮะ เราก็กิน ถ้าเป็น คนที่เขากินเป็นเขาเอาข้าวเหนียวจิ้มนะถ้าเป็นคนทางทางเหนือทางอีสาน แต่ผมรู้สึกว่าชาวอาข่าเขากินข้าวเจ้านะ อ่า
อันนี้ข้าวเจ้า
แต่นี่อันนี้แล้วก็มีนี่ก็เป็นข้าวเจ้าด้วย อืมเข้ากับมาก ปรับด้วยข้าวเจ้าตามไปครับ เขาทำมาพร้อมที่จะ กินแบบนี้แล้ว
น้ำไม่ได้ต้องชิมแจวเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้ม
อืมอร่อย
กับข้าวใหม่
น่าอร่อยจริงเลย เหมือนเดิม ผัก ถั่วลิสง
เลยวันน้ำแจว
ถั่วกลาง อันนี้รสชาติดีเลยเนี่ย
แต่มันไม่เหมือนที่เรากินผาตั้งเนาะ
อืมอันนั้นไม่ใช่อันนี้ผักอันนั้นผักดองยูนาน อันนี้เป็นผักดองของอาข่า
อ๋อ อืมครับ วันนั้นที่เรากินอร่อยคือผักผักกลุ่มดอง
ที่เรากินที่ที่ผาตั้งเหรอ
ที่เนี่ย
อ๋อเหรอ
อืมที่มากินที่เจ้าชอบเจ้าติดใจมา
มีด้วยเหรอ ผักกลุ่มดองเหรอ
อืมผักกลุ่มดอง
อืม
ค่อยลืมไป ก็ว่าจะสั่งอันนั้นแหละกลายเป็นอันนี้
ก็อร่อยทั้งคู่ก็มีไม่ผักกุ่มดอง
อืม
อืม กลับมาที่ลาบเหมือนเดิม หนังครับ อร่อยตรงหนังหมูเนี่ยผมอ่ะ ปึ๊บ
นางแม่วางไหน
แม่ว่า
นี่ครับ
ลงคนอยู่
<laughs> ดูไปเรื่อยๆนี่แหละ
ตามด้วยผักหน่อย
เราเก็บไปทำงานแล้ว ไม่เก็บไปเรียน
แตงกวาก่อน
ก็ไปมาทำงานก็ไม่ลืมก็
อืม ผักอะไร ก็จัดให้ค่อยอย่างเยอะเลยผัก อ้าว
อันนี้ใบบัวบกกับผักยังหกค่อยกับบัวแล้ว
มันจะมาคุณครูเพิ่น
นี่ผักนอกบานๆเลยนะพอ
ผักอะไร
ผักผักนอกบานๆเลยอ่ะที่ค่อยกิน
ผักนอก
ผักใบบัวบกไงผัก ผักนอกผักนอก
อืม
มันจะมาคุณครูเพิ่นบอกว่าหยุดถึงวันพฤหัสแล้ววันศุกร์ไปโรงเรียน
อืม นะ
นี่เหรอ
เจ้า
จะไปวันเดียวเอง
อืม
กูจุหรือเปล่า
จริงนะ มันมีคนห้องไอ้กันเป็นโควิด
ยอด
อืม กันก็ไปโรงเรียนแล้วด้วย
ก็ นะประมาณนี้อร่อยจริง ถ้าเกิดกินแบบคลุกข้าวนะ ผมก็ยังให้คะแนน ผัก ผักเนี่ย ผักอะไร ผักกาดดองเนี่ย คลุกข้าวกินอร่อย นะฮะ
เฮ้ยมักยำผัก
มันเปรี้ยวๆมันอะไรมันมันเข้ากับข้าวสวยอะคลุกข้าว แต่ผมเข้าใจว่าคน วัฒนธรรมการกินของชาวอาข่าเขาคงจะไม่เหมือนภาคกลางที่ว่าเป็นแกงที่ มีแกงกะทิมีปลา มีอะไรเงี้ยแล้วก็คลุกคลุกข้าวเขาคงจะ เน้นข้าวดอย แล้วก็กินก็คือใช้ตะเกียบอะไร เนี่ยแต่เนี่ยสีสันมันโอ้โห สะใจผมมากครับว่าอร่อยดีครับสุดยอด อืม ตามด้วยข้าวครับ รากของซูม เขาไม่กินเหรอ
หืม
ต้องกินร้อนๆแล้วก็ ถ้ามีซอสศรีราชาสักหน่อยก็ดีมาก ปลาพริกนะครับ เข้ากัน
คำใหญ่ๆนะ
หืม
เจ้ากินคำใหญ่ๆ
<laughs>
ยายมะนาวว่าอิ่ม เนี่ยปีนี้เขาจะปลูกตึมเขานี่
อ่ะ
ปลูกมือใดกัน
นี่ครับ เอกของเรามะนาวกินมากได้ข้าวได้ไหม อร่อยไหมมะนาว อืม ครบน้ำมะนาว อืมอืมอร่อย มะนาวตักถึงไหม
ไปสั่งให้
ขอตักตักให้อยู่โอเค เนื้อนี้ไม่ได้กินเลยผักเลย
ยำผัก
จำนะ ซุป
ยำผัก
ซุปผักอ่ะ
อืม ยำผัก
ต่างไงกับซุปผักของเราอ่ะ
เราใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่มะงา
อันนี้อ่ะ
อันนี้บ่ใส่ปลาแดกแต่ใส่ถั่วดิน
อืม อ๋อ
ก็เห็นวิธีทำมาแล้ว
นะ
<coughs> ใส่เกลือชูรส ตำถั่วดินใส่
แต่ไม่ใส่ปลาแดก
ไม่ใส่ปลาแดก
อืม
ใส่แต่เกลือกับแป้งหนัวสองอย่าง
อืม อกออก เป็นถั่วออกหวานๆหน่อยนะ
หวานผักเนาะ
อืมหวานอืม อร่อย
ไม่ค่อยค่อยชอบยำผัก
อร่อย อร่อย
มันหวานผักนะ
ลาบ อืม อร่อย เดี๋ยวก่อน ก็ต้องกินลาบคำหนึ่งก่อน เพราะจะกินผักเยอะไปแล้วเนี่ยชีวิตค่อยไม่ต้องกินผักเยอะเลย ค่อยต้องเน้น
บ่แซ่บอะผัก
อืม แซ่บ มา
บ่แซ่บอะ
อืม นาลีเป็นแผนกให้ผมกินผัก อร่อยนะ มากินนี่เป็นนะ อืม อร่อย อืม ข้าวนี่มันดีอย่างนะ คือเราแบบ เหมือนตะเกียบขี้เปลือยอ่ะ มันปั้นมา นึกถึงคลิปนี่ครับ ที่ไปที่ อินเดีย คนไทยในอินเดีย หมู่บ้านไทยฟาเก อันนี้เขาใช้ใบ ไม่รู้เป็นใบตองตึงหรือใบอะไรนะคล้ายๆใบข่าอะไร เอามาปั้นข้าวเป็นลูกๆแล้วก็เสิร์ฟก็ เอาไปเป็นลูกๆฮะมากินเลย
อืม
แต่ที่นี่ก็ใช้เป็นใบตองพระเจ้าทำไหมเลย ตอนสมัยก่อน
เป็นห่อใบเนี่ย
เอามาตบๆมานะ
อืม
คือหุงข้าวเสร็จเนี่ยเอาแทนที่จะ เอามาทำให้มันเย็นๆแล้วใช่
ใบเนี่ยที่เพิ่นเมื่อเพิ่นเอามาห่ออันคนจีนเอามาห่อไอ้
ไม่ใช่ตองไม่ใช่ตองตึงเหรอ
บ๊ะจ่างอ่ะ เอาต้องตึงกับห่อ ค่อยเพิ่งดูคลิปวันนั้นน่ะ
อืม อืมอร่อยมาก ต้มซุปไม่ได้ชิมเลย อืมต้มขิง เป็นหมู แล้วก็ใส่ ขิงลงไปครับ น่าจะซดน้ำกินร้อนๆนะ อร่อย มะนาวอิ่มแล้วครับ มีการยกมือไหว้ด้วยครับมะนาว
โบราณดี
โบราณมากครับ ดีครับ
จะเอานำเหรอ
อันนี้เป็น แต่ผมว่ามันต้องอะไรอะ
ห่อคิ้ว
ต้องใส่อันนี้หน่อยให้มันมีรสชาติขึ้นมานิดนึง ขอข้าวมะนาวมากินต่อแล้วกันนะ
พ่อค่อยเทรวมกันไหม
เทเลยจ้ะไม่ได้เขาจะกินข้าวแบบใช้ช้อนละ
อืม
โดยการเอา
ซุปนี้ไหม แกงโฮะไหม
เนี่ยนี่กินนี่ดีกว่านี่น่ากินครับ เพราะว่าไอ้พวกน้ำเนิ้มเนี่ยมันใช้ตะเกียบตักไม่ได้ฮะเราก็เลย จัดการด้วยช้อนซะเลยครับ
อ่า
อืม
จับเค้ก
อร่อยมาก
ไม่ค่ะบางนี้ บางนี้
เอามา เอามาเอาซ้อนไป ซ้อนไปไปทางโน้น
ครัวสะอาดสะอ้านมากครัวเลย
เฮ้ย
อืม
เนี่ย
นะ ก็ ร้านนี้ search คำว่า อาข่าคอทเทจนะครับ แล้วก็ มาถึงก็สั่งอาหารชุดกินฮะ ชุดละอะไรนะนี่เมื่อกี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ชุดใหญ่อะ
คือเลยร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบครับผ่านชุดเล็กก็ ก็ได้มาคนเดียว แต่มาหลายคนชุดใหญ่
อุ้ยผัดหมี่เหลืองยูนาน
มี หึ
ผัดหมี่เหลืองยูนาน
ถ้ามีอยู่นานเหรอมีเหรอ
ผัดหมี่เหลือง
สมุนไพร ล้อมไก่ คืออะไร
ไหน
และอันที่สอง
อ๋อไก่ทอดสมุนไพร บะหมี่แซ่บ
อืม
ไม่ได้สั่ง มัน
อร่อยดี
มันละลายในปาก
อืมผมรู้แล้วผมชอบกินอะไรที่มันเปรี้ยวๆเผ็ดๆอย่างไปกินที่ร้าน ขาหมู บ้านดินเงี้ย แทนที่ผมจะชอบกินหมั่นโถขาหมูนะ ผมก็ชอบกินผัดผักกาดดองอืม วันนี้ตั้งใจมากิน ลาบอาข่า ลาบอาข่าหมดปุ๊บก็ไปจบที่ ผัดไอ้นี่อยู่ดี ผัดนี่ ก็อร่อยจริง คงคนอิ่มแล้วผมก็เลยเอาข้าวมาคลุกนะต้องขออภัย ข้าวหมดทุกคนนะครับ ตามฝาด
ไม่รู้เข้าอยู่
อืม เหลืออีกคำหนึ่ง คำสุดท้ายแฟนสวยครับ พอกินไปมันชอบคิดไปเรื่อยๆนะ อย่างเช่น พวกสุภาษิตโบราณอ่ะ อย่างเช่น
อันนี้น่าจะอร่อยเลย
ทำกับข้าว
เอาไว้
ห้ามร้องเพลงในครัวนี่เราก็คิดว่าอืมอาจจะ สมาธิไปอยู่ที่เพลงแล้วก็อาจจะกับข้าวไหม้อะไรกันนะเขาเลยมีกุศโลบายคนโบราณ แต่ คำสุดท้ายแฟนสวยเนี่ยมันเป็นโบราณหรือว่าคิดขึ้นมาใหม่ไม่รู้นะ ทำไมคำสุดท้ายต้องแฟนสวยด้วยคิดไม่ออก คงน่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่เอามาคิดกันเล่นๆนะ ไม่ไม่น่าจะเป็นของจริงของโบราณที่ผ่านมา อืม บอกครับ
ไปสอบบะหมี่ร้านนี้ อืมอืม
อันนี้อร่อย
อร่อยมาก โอเคค่ะ
อ๋อขอแวะรับมือนี้
ใครนะ อืม
ขอแวะรับมือนี้ก่อน
บ๊ายบายครับ
ปล่อยไป
ขอบคุณที่ติดตาม
เดี๋ยวไปส่งเองก็ได้พูด
อร่อยมากครับอาข่าคอทเทจเชียงราย ลาบอาข่า ถ้ามาเชียงรายมากินนะ
เก็บกำลังให้ห้า
หรือถ้าเกิดหิวตอนนี้อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็ลอง ทำลาบกินเองก็ได้หาพริกลาบอะไรมาทำกินเองขอบคุณครับสวัสดีครับบาย อ่าสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.